สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี พิเศษนะครับ มาแล้ว ปฏิทินสมเด็จย่าที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ มาแรงข้ามปีเลยนะครับ ปีที่แล้วได้รับโชค มากมายนะครับ มาปีนี้ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับปี หกแปด แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับ มาตามกันต่อสำหรับปฏิทินสมเด็จย่านะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ไปย้อนดูข้อมูลกันนิดนึงนะครับ ตั้งแต่งวดแรกของปี หกแปด นะครับ ปฏิทินสมเด็จย่าก็ให้โชคเลยนะครับ นะงวดนั้นก็ได้ สอง สาม ล่างนะครับ เข้า สอง สาม ล่างนะครับ ก็ เรียกได้ว่า ให้โชคตั้งแต่งวดแรกของปีนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ก็ได้ เจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็ข้ามงวดด้วยนะครับ ได้ เจ็ดเก้า ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงงวดก็ได้ ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ งวดนั้น นะครับ ก็เรียกได้ว่าแตก สาม ตัวนะครับ ในงวด ของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ก็ยังให้โชคต่อนะครับ ห้าศูนย์ ก็จะได้ สอง ตัวล่างนะครับ ก็ถือว่าเข้าตรงอีกหนึ่งงวดนะครับ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งงวดที่ปฏิทินสมเด็จย่าให้โชคนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ หนึ่ง มีนาคมนะครับ ในชุดตรงงวดอาจจะไม่ได้นะ แต่ไปได้ชุดข้ามงวด ซึ่งก็เรียกได้ว่า สาม ตัวตรงๆนะครับ สาม ตัวตรงๆ แปดเก้าสี่ แล้วก็ได้ ห้าสี่ นะครับ แปดเก้าสี่ ห้าสี่ เข้าทั้ง สาม ตัวบน สอง ตัวล่างนะครับ เอาละครับ ถึงแม้ว่างวดที่แล้วจะเป็นการให้ข้ามงวดนะครับ แต่ว่าก็ยังมีชุดที่น่าสนใจนะครับ น่าตามต่อสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ นะถ้าตามต่อเนี่ยก็ยังมีนะครับ อย่าง แปดห้าเก้า นะ แปดเก้าสี่ อาจจะตัดออกได้นะครับ เพราะว่าเข้าไปแล้ว นะครับ ก็จะมีเบิ้ลนะ แปดห้าห้า นะครับ แปดห้าห้า เอ่อ ห้าเก้าห้า นะครับ ห้าเก้าสี่ แปดห้าสี่ นะ หรืออาจจะมองว่าเป็นศูนย์ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น แปดห้าศูนย์ สี่ศูนย์ห้า สี่แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็น่าจะเป็น ห้าห้าสี่ นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นอีกชุดหนึ่ง นะครับ เอามาตามกันสำหรับชุดสองตัวนะครับ สองตัวนี้ก็จะมี แปดห้า แปดสี่ แปดศูนย์ แปดเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าห้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ สี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดสองตัวนะครับ ถ้าใครชอบสองตัวก็ลุ้นสองตัวนะครับ มาตามกันสำหรับข้ามงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาข้ามงวดให้โชคสามตัวบนสองตัวล่างนะครับ มาลุ้นกันว่าจะมาข้ามงวดอีกหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวเลขในชุดข้ามงวดก็คืองวดของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็จะมีมองได้ว่าเป็น ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า สาม นะครับ ลองดูนะครับตรงนี้ นะตัวเลข ในชุดสามตัวนะครับ ส่วนชุดสองตัวเชฟจับไปที่ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เจ็ด ห้า ห้า สาม นะครับอลองดูแล้วกันนะครับตรงนี้ นะครับจะมาให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ สำหรับปฏิทินสมเด็จย่านะครับ ในช่วงท้ายก็ยังมีหวยซองที่น่าสนใจนะครับอย่างของแอดหนุ่มสุพรรณ งวดที่ผ่านมาแอดหนุ่มสุพรรณปล่อยชุดสามตัวที่เก้าสี่หนึ่งนะครับถ้าตัดเล่นก็ได้เก้าสี่นะครับ งวดนี้เด่นเจ็ดกับแปดนะครับวางแนวทางที่เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เม็ดเดียวสามตัวสอง เจ็ด สามนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับแอดหนุ่มสุพรรณสำหรับวันนี้นะครับ มาดูกันที่แนวทางจากแอดใต้ฟ้านะครับ แอดใต้ฟ้า งวดนี้วางแนวทางที่เด่นสามนะครับมีสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหก สามแปด วิ่งรูทสามนะครับ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหก สามแปดวิ่งรูทสามสำหรับแอดใต้ฟ้า งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ